ผมใช้เวลา สิบ ปีกว่าจะเรียนรู้สิ่งนี้ แต่ผมจะเล่าให้คุณฟังภายในหนึ่งนาที หนึ่ง. ชีวิตไม่รอให้คุณพร้อม ลุกขึ้นมาทุกวันและก้าวต่อไป ไม่ว่าจะเกิดอะไรขึ้น สอง. ดูแลตัวเองให้ดี ถ้ามีอะไรเกิดขึ้นกับคุณ โลกก็จะดำเนินหน้าต่อไป สาม. ถ้าคุณไม่ทำงานเพื่อสร้างชีวิตของคุณเอง ก็จะมีใครสักคนจ้างคุณและกำหนดจุดมุ่งหมายให้คุณอยู่ดี สี่. ทำงานเงียบๆ ฉลองเป็นการส่วนตัวกับคนที่คุณรักก็พอ ห้า อย่าเสียใจกับอดีต แค่เรียนรู้จากมันและนำไปปรับปรุงให้ดีขึ้น หก ไม่มีใครสนใจหรอก ทำงานหนักเพื่อพัฒนาตัวเองในทุกๆวัน เจ็ด อย่าสนใจคำแนะนำจากคนที่ไม่ได้ใช้ชีวิตในแบบที่คุณอยากใช้ แปด ควบคุมอารมณ์ของคุณ จิตใจที่สงบนิ่ง รับมือได้กับทุกสถานการณ์ เก้า ถ้าคุณเจอใครที่เก่งกว่าคุณ อย่าเกลียดเขา แต่จงขอคำแนะนำและร่วมมือกับเขา สิบ คุณจะมีความสุขภายในอย่างแท้จริง เมื่อคุณไม่ยุ่งเรื่องของคนอื่น